จะทำงานกับใครเนี่ย ก่อนอื่นต้องมั่นใจว่าเราไปด้วยกันได้และไม่ขัดนโยบายหลักๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เรื่องสถาบันเพราะว่าผมเนี่ยได้รับพระเมตตาสูงสุดเพราะฉะนั้นผมจะไม่มีทางที่จะไปทำงานกับใครที่กระทบกระเทือน
ครับ
สถาบัน
ตอนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านด้วยกันแล้ว
ถ้าจะจับมันก็จับหลวมๆเพราะมันปลาคนละน้ำ
โอกาสที่วิเคราะห์นะไม่ได้บอกว่าคุณทักษิณจะสั่ง วิเคราะห์ว่าโอกาสที่พรรคสีแดงอย่างเพื่อไทยเนี่ยจะไปผสมกับสีส้มอย่างพรรคประชาชนมีไหมครับ
ก็ในวันนี้ยังไม่มีความจำเป็น นะครับไม่มีความจำเป็น
วันนี้คือ
คือเอางี้ดีกว่า
ช่วงนี้
สมัยนี้หรือว่าวันนี้
ในวันนี้
วันนี้
ในวันนี้
ไม่ได้บอกสมัยนี้นะ
ยังไม่มีความจำเป็นแต่ไม่ได้หมายความว่า เราเป็นศัตรูกับพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ได้เป็น
ครับ
แต่แน่นอนการจะทำงานกับใครเนี่ย ก่อนอื่นต้องมั่นใจว่าเราไปด้วยกันได้แล้วก็ไม่ขัดนโยบายหลักๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เรื่องสถาบันเรื่องเจ้านาย
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ยได้รับพระเมตตาสูงสุดเพราะฉะนั้นผมจะไม่มีทางที่จะไปทำงานกับใครที่กระทบกระเทือนสถาบัน
ครับ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาก็เรื่อง1-2ของส้มก็ไม่มีไม่พูดถึงนโยบายก็ไม่มี
อย่าง 100%
แบบนี้ก็สามารถร่วมมือกันได้ครับ
ไม่รู้ครับไม่ได้คุยกันเลย
ไม่รู้ ครับ
ก็เลยไม่รู้
แล้วให้วิเคราะห์ต่อ น้ำเงินกับส้มเนี่ยน้ำเงินกับส้มเนี่ยมีโอกาสจับมือกันได้ไหมตอนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านด้วยกันแล้ว
ถ้าจะจับมันก็จับหลวมๆเพราะมันปลาคนละน้ำ
ปลาคนละน้ำ
ปลาคนละน้ำ
ถ้าดูแล้วน้ำของส้มกับแดงน่าใกล้เคียงกว่า โอ้
แล้วมัน พูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นพรรคที่เกิดจากนโยบาย พรรคที่เกิดจากการหาเสียง
ครับ
มาสไตล์เดียวกัน
ครับ
สไตล์เดียวกันถ้าคุณเห็นไทยรักไทยเกิดอย่างไรเนี่ย
ใช่
ก็
พรรคส้มก็คล้ายๆกัน
มาจากอุดมการณ์
มันมีความ
ที่มาคล้ายกัน
คล้ายกัน
เพราะฉะนั้นส้มกับน้ำเงินเนี่ยปลาคนละน้ำเนี่ยโอกาส ยาก
แต่เหมือนแดงกับส้มปลาน้ำเดียวกันเหรอ
นี่ วงสีธรรมชาติเห็นเนาะ
วงสีธรรมชาติ
วงสีธรรมชาติ
วง
ถ้าแดงผสมส้มเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวก่อนดิถ้าเอาน้ำเงินเนี่ยนะ
น้ำเงินน้ำเงิน
ส้มนี่เกิดจากอะไรแดงกับเหลือง
แดงกับเหลือง
แดงกับเหลือง
แดงกับเหลืองมาเป็นส้ม
เพราะฉะนั้นถ้าแดงมันแยกไปผสม
แดง
น้ำเงินมันม่วง
น้ำเงิน
เป็นม่วง
ม่วง ได้ม่วง
มันออกม่วง
ถ้าเรื่องเหลืองน้ำเงินเป็นเขียว
อันนี้เรามาสอนวาดเขียนพื้นฐานกันเลย
วงสีธรรมชาตินะ
แต่ถ้าน้ำเงินไปผสมกับส้ม
ถ้าม่วง
ม่วงออกม่วง
ไปม่วงกับเหลืองไปผสมกันสีม
ม่วงกับเหลืองั
นจะช้ำเลือดช้ำหนองนะ
โอ้
สีไม่สวยเลย
แล้วถ้าแดงผสม
สีไม่สวย
แล้วถ้าแดงผสมกับส้ม
แดงกับส้มมันก็เป็นสีแสด
แดงกับส้ม
สีแสด
สี
มันเป็นสีแสด
ไม่ช้ำเลือดช้ำหนอง
สีแสดแต่มันแรง
อ๋อ
มันแรงแรงไป
จะบอกแล้ว
แรงไป
แรงไป
เมื่อ
เพราะฉะนั้น
กี้ที่ท่านอดีตนายกทักษิณวิเคราะห์เนี่ย
ครับ
คือเราถามไปคาดการณ์ข้างหน้านะแต่วิเคราะห์แล้วเนี่ยก็บอกยังไม่จำเป็น เสียงยังพอ
ยังวันนี้เนี่ยผมคิดว่าพรรคแกนนำของรัฐบาลยังมีความสามัคคีทำงานด้วยกันได้
ครับ
ไม่มีปัญหานะครับเพียงแต่ว่าต้องคุมในสภาไม่ให้โดดสภาแค่นั้นเอง
เพราะเสียงมันปริ่มมาก
คุมเข้มนะ
ต้องช่วยกันคุมสภาไม่ให้โดดสภา
เนี่ยครับ
แล้วที่เหลือ
โดยเฉพาะกฎหมายสำคัญ
หนูเปล่านาเข้ามาเอง
หนูเปล่านะ
หนูเปล่านาเข้ามาเอง
เข้ามาเอง
เสียงก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆท่านนายกกำลังบอกว่ากลไกกติกาในปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคกับรัฐบาลเลยเหรอ
ก็ มันก็มีปัญหาไว้แก้คือมันเป็นอุปสรรคก็ต้องแก้ไปนะครับแต่ถามว่าตันไหมไม่ตันนะ